สวัสดีจ้าพี่น้องเช้านี้ก็ประมาณนี้จ้าพี่น้อง หน้าบ้าน รถกำลังเริ่มออกทำงานทำการกันจ้าพี่น้อง อากาศเย็นสบายดี ฝนบ่ตกจ้าพี่น้อง รถชนกันจ้าพี่น้อง โอ้ยหน้าบ้านทุกมื้อเลยจ้า ออกเดินทางแต่เช้าจ้าพี่น้องพาตาไปหาหมอคือเก่าจ้า สาวพาไปเองนะคะเอาที่สะดวกเอาที่สบายกระเป๋าค่ะพี่น้อง อ้าวกลับรถค่ะ
แวะรับเพื่อนหน่อย
ไม่ต้องรีบหรอก ดีนะไม่หลายคัน มีแค่สองคันมั้ง
เห็นละแล้วไม่รู้ว่า
โอ้ย แต่เช้าหน่อย ตานอนได้นอนไปเลย
เดี๋ยวแวะรับตุ่มกันนะย้อนนะซื้อตุ่มไปด้วย อันนี้เป็นของเตย
คนกำลังรีบทำงานด้วย
นี่มาเข้าเช้าเหรอ
ใช่เข้าเจ็ดโมงก็กลัวไม่ทัน หนูคอยไม่ได้อะป้าพี่ยายังไม่เริ่มต้นเลยยังไม่ตื่นมั้งนะ
เห็นแล้ว
หนูไปหนูเอารถไปเองก็ได้มาเอาไปก็ไป อ้าวไม่คอยไปด้วยกันพี่ยาตื่นแล้วมั้ง อ๋อสี่คันเลยเหรอ
ไม่ใช่รถตู้มันจะจอดอะไรล่ะอย่างนี้
อ๋อ มีสองคันนี้เหรอคู่กรณี
ใช่ไม่รู้เลยอะไรยังไง
ตรงที่เดิมด้วยเนาะ
ไม่อันนี้ฝั่งนู้น
ก็เข้าใจแต่ตรงที่เดิม ตรงกันข้ามกัน โอ้ยคนกำลังรีบไปทำงานนะนะ ประกันตื่นหรือยังไม่รู้
ตื่นแล้วประกัน
<laughs>
ประกันมันต้องตื่นแล้ว
เป็นนายประกันต้องรีบรีบ
เดี๋ยวมันจะช้าอะไรรู้ป่ะ
ใจเย็นๆ
เพราะว่าเดี๋ยวแต่ละคันมันไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าแต่ละคันน่ะมันก็รีบออกมาใช่ไหมกลัวที่แบบปั๊มปั๊มอะไรทำนองนี้ไง
ใจเย็นๆจ้ะพี่น้อง ใช่ มันเป็นเฉพาะเส้นนี้แหละ
ไม่มันเร็วป้าเส้นนี้พอเราโค้งมาปุ๊บมันเร็วละ ไม่รู้ว่าเป็น
อะไรพากันรีบใส่โค้ง
เออ พอเราโค้งปุ๊บจะรีบเร็ว
ยอมใจ
จะรีบแล้วไง
ใจเย็นๆ
เห็นไหมแท็กซี่เนี่ยไหมมันอยู่ซ้ายมันปาดขวาเข้ามา
อ่า มันปาดรีบเข้าไง
อ่า
กลัวไม่ได้ไป
เราไม่ได้อะไรหรอก
ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่ารีบไปข้อ
ขับรถนะใจเย็นอยู่แล้วยัง ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุถ้าเกิดแล้วมันจะยาว
อืม เสียเวลา
อืม แล้วยิ่งมีย้องไปด้วยเนี่ย น่ารักปิดดีกว่า
ไม่แน่ใจ
น่ารักไม่ขึ้นลงมาเลยดีกว่า
ลองดู ฝนมันไม่ตกไม่น่าจะเท่าไหร่หรอก แต่ฝนตกไม่ต้องไปเลยจอด
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.